เอาครัว
เผ็ดไหมจ๊ะ
โอ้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 พอเข้ามาก็มี
เป็นกลาง
เออ
เวลามีด
นี่คม
เอามีดนี้บอกตัด
นี่อันนี้คมสุดนี่
มีดอันน่ะคมสุดเลยมีดยาวๆน่ะ
มีดมาจากต่างประเทศค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
มีดที่อยู่กับมะละกอน่ะ
อันนี้มีดคุณพ่อ
ไม่มีดที่อยู่กับมะละกอนะยาว
มันไม่มีมีดด้วย
นี่ไงเนี่ยอยู่กับน่ะคมมากเลยนะ
เดี๋ยวล้างมือก่อน
หอมหอม
ผิดสูตรอันนี้ใส่ข้าวคั่วแล้วผิดสูตร
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ยูโรนะคะ พ่อครัวแม่ครัวนะคะ ได้ทำกับข้าวมื้อเที่ยงนะคะ แม่ครัวสามคนเลยนะคะ
แม่ครัวเลยเหรอ พี่เสือแม่ครัว
ถ่ายอะไรนะมองมันย้อนแสง
เห็นป่ะเห็นป่ะหรือเปล่า
มันย้อนแสง
ไปหามุมให้หน่อยไปหามุมสิ ก็หามุมให้เสด็จน้องด้วย เอาให้เห็นพี่ยูโรด้วยไงพี่
เออ
อุ้ย
ยูโรหันหลัง
ยังไม่เปรี้ยวเลยไม่ลืมใส่มะนาว
ไม่ใส่ก็ได้
อุ้ย คนอื่นเขาก็กินนะ
เอาลงตรงที่ยืนนะ
นะ เอามะนาวหน่อย
นี่
มะนาวพี่ลง
น้ำปลา
มะนาวจากที่ไหนตลาด
ตลาด ผมไม่ได้ปลูกเอง
ซื้อมาจากมหา
ถุงนี้20 บาท ถูกไหม ใส่ปลาร้าด้วยไหม
ไม
ชอบไหม่
ลาบหมูใส่ปลาร้า
no
เอ้า รสแปลกๆไง เปลี่ยนรสชาติ
รับรองว่ากินแล้วจะติดใจนะพี่ยูโรเนาะ
เดี๋ยว มีใกล้มีใกล้
ผักมีเยอะเลยนะ
มีการสลับกันอ่ะพอละ
ค่ะ
ครัวนี้ชอบอ่ะ
ผักชีมีเยอะนะ
ชอบตรงกระจกอ่ะ
อะไรนะ
ครัวนี้ชอบตรงกระจกอ่ะ
ชมวิวเหรอ
แม่จองตัวเอง
วันนี้เลย
อ้าว
แต่ท่านก็สวยวันนี้เลยหรือเปล่านะคะ
มี มีมะเขือเทศไหม
ม่วนนี่กันจะมันหน่อยปวดว่ารังแก อะไรม่วนนี่
จะต่อออกใหม่ป้า
เอาถอยให้หนู
ฮะ
จะต่อออกใหม่อยู่
ไม่ใช่
ถอยให้หนูสองบ้าน
ครัวถา
พี่โรอาจจะทำพอดีเพราะพี่มาทำพอดี
สองบ้าน
อืม
แต่ยูทูบเบอร์มาในเต็มหาไม่ยาบายเดี๋ยวอ้าวมันกิน
ลาบหมู
แค่ชากินไว้
เอาไป
หอมแซ่บ หอมเหล่าหมูไม่งานไงขึ้นมาตำใส่ตำครัวเดี๋ยวโอ้เป็นไงอันนี้เว้ย น่ารัก
เนี่ยตายไง
เอาปีนไม่ให้หมดไปปีนแล้วจะเป็นยังไง
ระวังประตูเขาพังนะ มันปิดไม่ได้เลย เนี่ยเห็นไหม บอก
โอ้
นี่
เออมันโดนน้ำอันนี้ประตูภายในน้ำ
เขาไม่ดูอุปกรณ์นะพี่
มีมะเขือเทศไหมคะ
มีค่ะในตู้เย็นมีหมดเลย
มีไหมคะ
มะเขือเสร็จแล้ว
ชิมชิมชิม
แต่มันไม่เปรี้ยวต้องชอบ
เธอไม่กินเปรี้ยว
อ้าวเหรอ
ที่บ้านทำกับข้าวไม่มีมะนาว
มะเขือเทศอยู่ในตู้เย็นเนี้ยน้อง กล้องเราต้องเอาออก
ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูหา
ในนั้นแหละ
อร่อยพอดีเลย
ใส่น้ำตาลไหม
พอดีแล้ว 100%
เลย เชื่อใจ เชื่อใจแม่ยูโรนะจ๊ะ ไม่ใส่กระเทียมหรอกินกระเทียมอร่อย
นั่นอะไรฝาน้ำเงินคืออะไร
นะ นะ อันไหน เนี่ยเหรอ มะขาม นี่มันให้พริกไทยขวดมาจากที่นู่นหอมมากใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องเอา พูดมาก อยู่นั่นแหละ
ยังไม่ได้ รอแต่
เผ็ดเหรอ
พี่เสือเขาไม่กินเผ็ด
โอ้เหรอ
ตำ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  สากอยู่พี่เด้มาเอาสากอยู่พี่
ใส่ล่ะ
พี่ทุกไปพี่
ใหญ่บ่สา
เราก็เบา
บ่ใหญ่บ่เอา
มือตอบหนูเลย หนูกับข้าง
ไม่ใหญ่บ่า
มะเขือเทศมะเขือเทศ
ใส่น้ำตาลไหม
ห้องนอนมันอยู่
ไม่ใช่ นู่นห้องนู่น
หาเสาอยู่ หาเสา ห้องแรกเลยหมดเลย
มะเขือเทศมะนาวผงชูรสบี
โอเค
ประดา
ดับแล้วจะดับแล้วจะดับแล้วมันร้อนเกิน
เหลือมันร้อนใช่ไหม
ค่ะมันร้อนเกิน3 4 2 1อ้าวออกเลย
3 4 2 1อะไรนะ
เออมันบอกสัญญาณว่า3 4 2 1คือมันจะดับแล้ว
ระดับมันจะหายไปเลยใช่ไหม
จ้ะ
ดับมันก็คือหาย ที่เอาใส่นี่เก็บอะไรต่างๆนานา ขยะที่ไม่เอา
แล้วก็
ปลาพริกอยู่ไหน
มีทัพพีไหม
ทับพีเลยนะ
ช้อน
นี่
ช้อนก็ได้
ผักเยอะมาก
แล้วลงมือแล้วลงมือแล้วค่ะ มากระถินเราก็มีเอามากระถินมาด้วยนะ
น้ำตาล
ใส่ด้วยเหรอ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย
เออ
ที่นี่ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง ห้ามขาด
ที่ไปตลาดไหน ที่ไปตลาดไหนมา
ตลาดเช้าตลาดเช้า โอ้โห ได้
ได้ที่กิน สแกน
ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูดูค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้แต่ก็ใช้